บน Facebook ของปรมาจารย์โพสต์ว่า
关于师父在脸书上说，
จุดประสงค์ของการแต่งงานคือการมีลูก
结婚的目的就是生孩子，
และยังมีอีกจุดประสงค์หนึ่งคือการหาคู่ทะเลาะ
还有一个目的就是找个吵架伴儿。
ทำไมถึงกล่าวว่าการได้แต่งงาน
为什么叫嫁人啊？就是找个吵架伴儿。
ก็คือการหาคู่ทะเลาะ อยากขอถามปรมาจารย์
想请问师父，如果
ถ้าการแต่งงานคือการหาคู่ทะเลาะ
结婚是找吵架伴儿，为什么还要结婚呢？
แล้วทำไมถึงต้องแต่งงานล่ะ จะทำให้วัยรุ่นหลายๆคน
会不会让很多年轻人
กลัวการแต่งงานหรือเปล่า
因此恐惧婚姻？
เห็นคนอื่นๆทะเลาะกันก็กลัวการแต่งงานมาก
看到别人吵架就呃畏惧婚姻，
อันนี้อาจารย์สามารถเข้าใจได้
这个我是可以理解，这说明你还没结
ก็หมายถึงคุณยังไม่ได้แต่งงาน เพราะอาจารย์ได้ยินเด็กๆบางคนพูดว่า
婚啊。因为我也听一些孩子就说哈，呃，像一个是
เช่น พ่อแม่ของพวกเขาที่ทะเลาะกันบ่อยๆ
经常吵架的父母，
ประการที่สองคือพ่อแม่ที่หย่าร้างกัน
第二种呢就是已经离异的父母，
ลูกก็จะถูกตัดสินให้ไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
他这个孩子会判给
อย่างนั้นการแต่งงานสำหรับพวกเขานั้น
那他们会对婚姻上来说
ก็กลายเป็นปมในใจติดตัวมา
就从有点这个先天性的一个阴影，害怕这个婚姻的生活。还有的时候是，呃，父母
กลัวชีวิตแต่งงาน และมีบางครั้ง ทั้งฝ่ายพ่อและแม่โดยเฉพาะฝ่ายที่เขาอยู่ด้วย
双方，尤其他跟的这一方，
บางครั้ง
经常
ก็มักจะแสดงออก
会时不时的会表露出对婚姻的厌恶，
ว่าเกลียดการแต่งงาน และเรื่องต่างๆที่ไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาในการแต่งงาน
或婚姻中对他不愉快的那些事情，所以
ดังนั้น
孩子自然是受到了这个
ลูกย่อมได้รับผลกระทบนี้
啊。无论是我们听到了、
ไม่ว่าเราจะได้ยินหรือได้เห็น
看到了，还是
หรือพวกเราที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมนี้ก็ตาม
我们也在这个环境里生活过。那我提醒大家的是，
สิ่งที่อาจารย์อยากเตือนทุกคนคือ
其实它是一个因果关系，
จริงๆแล้วมันคือเหตุต้นผลกรรม
因果关系
เหตุต้นผลกรรม
就不是注定的关系，
ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ถูกลิขิตไว้ สามารถที่จะตัดสินว่าดีหรือไม่ดีได้จากการกระทำของมนุษย์
可以由人为的去决定它的好，
ทำอย่างไรไว้ก็จะได้อย่างนั้น
种瓜得瓜，多一点包容，
ให้อภัยมากขึ้น
多一点付出，多一点承担，多一点奉献。
ทุ่มเทมากขึ้น แบกรับภาระและอุทิศตัวมากขึ้น แม้ว่าจะลำบาก
虽然苦，
แต่ถ้าเรามีความจริงใจอย่างแท้จริง
但如果真正有真情的话，也是很幸福。
เราก็จะมีความสุขมากเช่นกัน
所以我们对婚姻就形成了恐惧。
ดังนั้นถ้าเรากลัวการแต่งงานขึ้นมา เมื่อเราคบกับใครหรือแต่งงาน
那你在婚恋的时候，
พูดถึงเรื่องแต่งงาน
谈婚论嫁的时
อาจารย์เชื่อว่าจะเพิ่มอุปสรรคทางจิตใจอีกนับไม่ถ้วน
候，我相信会增加无数的精神障碍，
มันจะไม่ง่ายเลยที่จะแต่งงาน
你不容易结婚。哪怕结了婚，
ต่อให้แต่งงานแล้ว คุณไม่รู้เลยว่าจะจัดการกับความพอดีไม่ล้ำเส้นกันได้อย่างไร
你都不知道怎样拿捏这个尺度和分寸，
ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิด
反而更容易出现
การแตกหักของการแต่งงานมากขึ้น
婚姻的这个啊。
เพราะเหตุนี้เองอาจารย์ก็หวังว่าทุกคนจะ
也因此呢，我希望大家学会
เรียนรู้ที่จะจัดการมันด้วยเจตนาที่ดี
对自己具善意的经
เหมือนกับที่โบราณกล่าวไว้
营，是像老教授种瓜得瓜，
ทำอย่างไรไว้ก็จะได้อย่างนั้น อุทิศตนมากขึ้น
多一点奉献。你是因为爱
เป็นเพราะความรัก
才走到的一起，
ถึงเดินมาอยู่ด้วยกัน เพราะรักจึงต้อง
因为爱，所以你要承担，
แบกรับภาระ
所以你要包容，
ดังนั้นคุณต้องให้อภัย ต้องทุ่มเท
所以你要付出，所以你才要舍弃。
ต้องเสียสละ
比如舍你的财富，舍你的力气，舍你的睡眠时间，
เช่นสละทรัพย์สละกำลัง สละเวลานอนของคุณ
舍弃自己所得
สละประโยชน์ส่วนตนเพื่อตอบสนองความต้องการของอีกฝ่ายและครอบครัวของเขา
去满足对方和对方家庭的需要，就这一切都是在营造着幸福。
ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นการสร้างความสุข ความสุขนี้ไม่ใช่ฟ้าลิขิต
这个幸福不是天注定，
ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณ
完全是由你来决定。这幸福与否
จะมีความสุขหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคุณ
在于你，
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้า
而不在于老。
พระเจ้าไม่มอบความสุขให้กับคนโง่เขลา
老天不会把幸福赐给一个愚昧的人、
หรือคนคิดเล็กคิดน้อยหรอก
尖酸刻薄的人。
พระเจ้ามักจะประทานความสุข
老天往往把幸福、
ความมั่งมี
财富、吉祥、
มงคล
富贵
ร่ำรวย ให้กับผู้มีบุญวาสนา
都赐给那个有福气的人。
ผู้ที่มีบุญวาสนานั้นเป็นคนยังไงล่ะ
那这个有福气的人是什么人呢？
มีเมตตา
慈悲、
โอบอ้อมอารี
宽容、
มีความรับผิดชอบ
承担、
มีรักแท้
真爱。
คนที่ทำเรื่องต่างๆโดยมีความรับผิดชอบและมีความรักจริงๆแก่คุณ
啊，真为了你这个承担和爱，真正去做。啊，当然慈悲是第一线，
แน่นอนว่าความเมตตาเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นสิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง
所以这个是自己来营造的，
ไม่ใช่บอกว่าพระเจ้าให้คุณ
而不是说老天赐给
ไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยของบ้านดีหรือไม่
你，也不是你们家风水好不好。
พูดถึงฮวงจุ้ย
说到风水了，
ต่อให้เป็นคนที่ใจกว้าง
你就是说一个没有这个定力，
แต่ไม่มีสมาธิไม่มีความโอบอ้อมอารี
没有这么一个宽容慈悲这样的个大大度的人的话，你住一个好风水，
ไม่มีเมตตาแบบนี้ คุณอาศัยอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดี ก็อาจทำให้คุณสับสนขาดสติได้
也许会把你冲得头昏脑胀，
เสียสติสัมปชัญญะมากขึ้น
啊，更加失去定
มีเพียงผู้ที่มีเมตตากรุณา
啊，只有有那个大慈大悲、
มีใจที่โอบอ้อมอารี
宽容之心，
ใจกว้างดังมหาสมุทรเท่านั้น
啊，心如大海，
จึงจะสามารถอยู่อย่างสงบสุขได้
才能够安然满足，
มั่นคงดังเขาไทซานลมพัดมาแปดทิศก็ไม่ไหวติง
稳若泰山，八风吹不动。
คนแบบนี้ไม่ว่าจะพักอยู่ในฮวงจุ้ยแบบไหน
这样的人住什么样的风水都是有福气。
ต่างก็มีบุญวาสนาทั้งนั้นฮวงจุ้ยและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมด
所有的风水和自然环境对他
ล้วนสนับสนุน
都是支持的、
ให้พรและช่วยเหลือเขา
加持的和助缘的。因为慈悲，
เพราะความเมตตา เพราะความรัก
因为有爱心，所以
ดังนั้นทุกสรรพสิ่งในโลกก็จะมาช่วยคุณ
世界万物都会来帮你。啊，
เพราะคุณเห็นแก่ตัวเกินไป
因为你太加自私，
ดังนั้นพฤติกรรมของคุณจะเย็นชา
所以你的行为肯定是尖刻、
โลภในสิ่งเล็กๆน้อยๆ
贪小便宜、
มีถ้อยคำเย้ยหยันเสียดสีประชดประชานผู้อื่น
尖酸刻薄、讽刺挖苦别人，
ใช่ไหม
是吧？已婚的对方
คู่ที่แต่งงานแล้ว
天天拿着过去曾经不太光彩的事情，天天在那念咒，
ฝ่ายหนึ่งก็มักจะเอาเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต บ่นซ้ำไปซ้ำมาทุกๆวัน
还导致对方
นั่นเป็นเหตุผลที่อีกฝ่ายจะยอมแพ้และหนีจากคุณไป
逃离。
ฉันเอาชนะไม่ได้แต่ฉันหนีไปได้
那打不过我还不会跑吗？
การจากไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
三十六计走为上啊！
ดังนั้นหลายๆคนโดนทำร้ายจนหนีไปกลัวจนหนีไป
所以很多人是给打跑了、吓跑了、
โดนด่าจนหนีไปเป็นฝีมือเราเองทั้งหมด
骂跑了，这一切都是我们自己创造的。所以我们不用去
ดังนั้น เราไม่ต้องกลัวการแต่งงาน
恐惧，要勇敢的、
ให้ใช้ความจริงใจ ใช้รักแท้
阳光的、
ใช้ความรู้สึกจริงๆของเรา
慈悲的、积极的，
ด้วยความกล้าสดใสมีเมตตาและความกระตือรือร้น
用自己的真心、真爱、真情
มาสร้างชีวิตที่มีความสุข
创造自己的幸福人生
และครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ที่สุดด้วยตัวเราเอง
和最幸福圆满的家庭。啊，这一切
ทั้งหมดนี้
都是我们自己创造来的。啊，愿大家
เราเป็นคนสร้างขึ้นเอง ขอให้ทุกคนเข้าใจ
都能有所领悟啊，
ไม่ว่าจะโสดหรือแต่งงานแล้วก็ตาม
无论是未婚的还是已婚的。
ขอบคุณทุกคน
谢谢大家。